อืมอร่อย อันนี้เก้ายี่สิบบาทเองนะ ถูกมากอ่ะ
ไอติมเหมือน นมอัดเม็ดเลยอ่ะ
อันนี้สิบห้าบาทค่ะ ไข่มุกดีมาก น้องน่ารักมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สยามนะคะ เขาบอกว่า มันมีร้านชานมเป็นของเมืองจีนค่ะทุกคน เลยแบบว่าอยากจะมาลองกินดู แล้วเขาบอกว่าราคาถูกมากด้วยนะคะ ป่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ร้าน mixue อันนี้พูดถูกหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพนักงานกัน ไป น้องคะร้านชื่อว่าอะไรอะคะ ฮะ mixue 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 โอเคค่ะ อันนั้นเอาเอ่อเป็นไอศครีมหนึ่งแล้วก็น้ำมะนาว ค่ะ ได้มาแล้วได้มาแล้วนะคะ เป็นไอติมวอฟเฟิลมีตาด้วยน่ารักจังเลย อืม รสนมชัดมากอะ อืมอร่อย
ไอไอติมเหมือน นมอัดเม็ดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตอนมากินมาก็รู้สึกว่ามันคล้ายอะไรนะอ๋อนมอัดเม็ด อืม อร่อยจริงด้วย อันนี้สิบห้าบาทค่ะ อันนี้นะคะ น้ำมะนาวนะคะทุกคนที่เขาบอกว่าเด็ดเด็ด อันนี้เก้ายี่สิบบาทเองนะ ถูกมากอ่ะ อืม สดชื่นสดชื่น มันเป็นแบบน้ำมะนาวเลมอนอ่ะ มีตัวมาสคอตเนี่ยค่ะมาสคอตเขาเรียกว่า Snow King ทุกคนราคามันถูกมาก เนี่ยอะไร นี่คือตุ๊กตาล้มๆนะคะ แต่เมื่อกี้เราเห็นหน้าเคาน์เตอร์แล้วว่ามันมีแบบตัวอย่างนะคะ น่ารักนะห้าบาทห้าบาท ตุ๊กตาห้อยห้อยกระเป๋านะคะ ร้อยสี่สิบเก้าบาท นี่เห็นว่าเป็นตุ๊กตาเขาแบบว่าใส่รูปสัตว์เป็นรูปหมีด้วย ห้าเก้าบาท น่ารัก เมื่อกี้นะคะ ก็เลยสั่งเมนูนี้ค่ะ พี Four Season Spring นะคะ วันนี้เขาแถมตุ๊กตาล้มลุก แล้วก็คือเขาบอกว่าหยิบได้เลยค่ะหนึ่งชิ้นนะคะ เราก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกอันไหน เพราะว่ามันน่าจะเป็นกล่องสุ่มละตัวเอง ที่จริงอยากได้ตารูปหัวใจอ่ะ <laughs> เอาไหนดีเอาป้าเลือกให้หน่อยไปหยิบไปหยิบ ไปหยิบ โอเค ขอให้ได้เป็นตุ๊กตารูปหัวใจนะ เด็กๆ นี่ได้ตุ๊กตาล้มลุกด้วย เต้นเต้น เต้นเต้น เอ้า โอ้ยเป็นตัวขยิบตา น่ารักน่ารัก นี่เห็นป่ะ น่ารักเนาะ เออน่ารักน่ารัก นี่นะคะ วันนี้วันนี้เรามากินนะคะ เราได้คูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เขาบอกว่าให้ใช้ได้วันที่ ยี่สิบหก พฤษภานะคะ ได้มาสามใบแล้ว
ไอติมไข่มุก brown sugar ค่ะ
ว้าว
กินกับไข่มุกนะ
ไข่มุกน่ากินมากอ่ะ อันนี้ สี่สิบห้า บาทค่ะ อืมเป็นไง อร่อยปะ น้องน่ากินมากอ่ะ เห็นไข่มุกแล้วอยากกินอันนี้เลยอ่ะป้า ชานมเบาจุก <laughs> กี่แก้วแล้วเนี่ย โอ้ ไข่มุกดีมาก อืมไข่มุกอร่อย น้องเพื่อนเวลาให้ป๊าป๊ากิน ผักอืมอร่อยอร่อยอร่อยจริง ป๊าป๊ากิน อืมอร่อยจริง เฮ้ยอร่อยมาก อันนี้นะคะเป็นชาพีชค่ะ แล้วก็มีวุ้นด้วยนะ วุ้นเป็นรสพีชแล้วก็มีแบบ น่าจะคล้ายๆ fruit salad อะอยู่ข้างล่างด้วยอะอร่อยมาก สดชื่นสุดๆ นี่ค่ะทุกคน อยากได้พอแถมอันนี้ด้วย น่ารักกรุบกริบอ่ะ เออ น้องน่ารักมาก อร่อยอร่อยค่ะ
พ่อไหน
ไม่หล่นไม่หล่นเป็นตุ๊กตาละมุกเอ้ยเจ๋งอ่ะยะนะ น่ารักอ่ะ เก๋ๆอ่ะอะไรแบบ
จริงมันไว้อย่างนี้แหละ
น่ารักอยู่ น้ำเขาอร่อยมากด้วย เลยน้องน่ารัก ใครนะคะที่มาแถวสยามนะคะ แนะนำร้านนี้นะคะ อยู่ติดถนนอังรีดูนังค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน อร่อยด้วยถูกด้วยค่ะ แนะนำนะคะ ติดใจตุ๊กตาลมลุกอ่ะอ่ะอ่ะห้าบาทเลยป๊าป๊าบอกให้ไปเลือกได้คนละอัน
ซื้อกล่องสุ่มห้ามซ้ำ อ่าอันนี้ไม่ซ้ำ
แล้วจะรู้ได้ยังไง อันนี้ไม่กี่แบบเหรอ ไม่รู้อ่ะ ทำไม
อะไร
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
ไม่ซ้
อ่า
ไม่ซ้ำ
เอ๊ะซ้ำปะเนี่ย
ไหนไหน เอ้ยไม่ซ้ำอะไรถือถือถือ
ำไม่ซ้ำเลยสักอัน
วางไงดีอะ วางไว้ที่มือ
เออวางนี่นะถ่ายให้ป่ะ เออน่ารัก ก็ไม่ซ้ำ
น่ารักมาก
ไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเลยสักอัน
ไม่ซ้ำเลยสักอัน ภูมิใจ ปกติจะบางทุกครั้งเลยที่สุ่มจะต้องมีอันหนึ่งที่ซ้ำ
ซ้ำ ถูกใจฮะ
แล้วซ้ำตลอดด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก วันนี้ดวงดี
ค่ะวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ
你爱我，我爱你。
เธอรักฉัน ฉันรักเธอ mixue ไอศกรีมและชา เธอรักฉัน ฉันรักเธอ mixue ไอศกรีมและชา เธอรักฉันนะ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน ฉันรักเธอ mixue ไอศกรีมและชา